กูฝากไปถึงคนติดเกย์ทับคนอีสานมึงว่าคนอีสานแบบนั่นแบบนี้ให้กูถามมึงเนี่ยคนอีสานไปปลูกเขาท่องหัวพอมึงบ่หรือว่าคนอีสานไปขอเขาแม่มึงแดกกูว่ากูกับม่เคยเหตุแบบนั้นนะมึงวิเศษวิโสม,มาจากไสมึงมาดูถูกคนอีสานมึงบินได้ขึ้นนกติหรือว่ามึงเหาะได้ขึ้นเป็ดเฮ้ยส้มผีเป็ดส้มผีทะลุทุ่งยางมาเกิดส้มพอกับแม่่บยก ถึงกูสิเกิดอยู่ภาคอีสานกูกับบอเคยไปขอเขาพอกับแม่มึงแดกนะลว้ยปันใดกับตายได้คือกันว่ามีผู้ใดอยู่คำฝ่าดอกอย่าเกะทับผู้อื่นปานนั่นตายไปอะ่ะแม้แต่เหรียญเขาหยอดใส่ปากให้มึงอะ่ะมึงก็เอาไปนั่นมบ่ใดดอกทามึงวางหลายนะมึงเห็นบอมึงไปนอนเหลยียอยู่ใน่นันเลยซุ่มบกภาคอยากใส่ขาว